มาอาบน้ำ
เกี่ยวจักมื้อแล้วครับ
เกี่ยวได้สองมื้อสามมื้อนี่สามมื้อเอ้ยอัดเฟือง
อืม ครับ
อัดเฟืองไว้ให้งัวอืมวันที่หนึ่งอะเนาะไปเสียค่าไฟ เสียค่าไฟโอ้ยสิ้นเดือนแล้วท่านได้ไปเสียค่าไฟอยู่
ครับ
ไม่ได้ไปเสียเขาเจ้าว่าได้ถามร้านเสียค่าไฟน่ะว่าหวยออกตัวใดเพิ่นว่าอันบอกเก้าศูนย์บักนี่
ครับตรงๆ
ไปบอกเขาเจ้าตรงๆเก้าศูนย์บัดบอกหมู่เพิ่นว่าเกตห้ากับหนึ่งเก้าเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เลยนะครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
บัดนี้
โอ้ เพิ่นมาบอกมื้อสุดท้ายแท้
นี่ล่ะประมาณสี่โมงสี่ห้าโมงนี่มะเพิ่นบอกน่ะ
ใกล้เลขจะออก
เออใกล้เขาสิเสกแล้วหั้นนะ
อ่า หลบ ๆ รถไถมา
เขาใช้
นั่น
เจ้าอวยบ่เจ้าสิ
ๆ รถอัดเฟืองจะมาแล้ว
รถอัด
รถอัดเฟือง ไปบอก ไปบอกไผอยู่บ้านเม็กอะ น้องคุณตัง
ไปบอกผู้ใด
รู้จักเพิ่นอยู่บ่โอ๊ย
รู้จักครับ
เพิ่น เอ่อ ให้ไปรับขนมบ่
เออเอา
ไปบ่ตาจะพาไปรับขนม
ไปอยู่
ฮะขนมมีอยู่
ขนมมีอยู่ครับบอกม่วนๆ
อ่ะลงมาทำแหม
มันแดดเนาะ
สวัสดีครับมันฮ้อนเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเลย
ลงมาก่อนทำงานบ่แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนตั้งก่อนฮ้อนแท้พี่น้อง
ฮ้อนคักว่า
ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
โอ้ยไปอั่นเอางัวเขาห่มแล้วเมื่อยฮ้อน
จักสิไปลี้อยู่ไส
มาอาบน้ำกับเพิ่นเนี่ยแล่น้ำก้นยายตุ้มตอตุ้มแตะเลยนี่
บ่
ครับ
ไปตลอด24เลย
ไปเลี้ยงงัวพร้อม
เลี้ยงเลี้ยงงัวลามไว้
เอ้า น้องคุณตังอะบ่ย้านงัวซนบ่ ฮะ
บ่ย้าน
ย้านบ่ บ่ย้าน
งัวมาดมมันก็ว่า
นะ
ฮะ
งัวมาดมหนู
งัวมาดม
โอ้งัวมาดม
งัวดมไผล่ะบัดนี้ลูก
หอมบ่ล่ะ งัวดมหัว
โอ๊ย
บ่หอม
ฮะโอ้งัวบ่หอมงัวเหม็นติเอองัวนี่
โอ้ เพิ่นไปบอกไทบ้านเม็กก็เต็มๆเนาะครับเนาะ
บอกเต็มเมฆเต็มๆเก้าศูนย์
บอกตาบุญธรรมพัดละ19 19
หนึ่งเก้าก็บ่ออกเลขลาวบ่
ผมก็บ่ได้เช็กคือกันครับ 59 มั้งครับ
ทุกท่านนะคะยินดี
หนึ่งเก้าค่ะเก้า
โอ้
เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ
ครับ
อยู่กับน้องขุนตังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC กันลูก
กับคุณแม่ด้วยกับคุณยายกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
น้องคุณ
ะ
ครับ
ตัง
คุณยายกับน้องขุนตังแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้า
อ่ะ สวัสดีครับก่อน อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC กันลูกว่างก่อนสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับ
ค่ากินนม สวัสดีครับ
นะ
อืมได้หยังบ่นี่ได้ของเล่น ได้เล่นหยังน้อคือคักแท้บัดนี้
บอกแล้วว่าคันนุ่งเสื้อตัวนี้ตาบุญธรรมสิมาหาหนูเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่า
โอ้ย
โอ
เพิ่นว่าจังไดก่อนแม่
้
แม่นคักเนาะครับเนาะ
เพิ่นว่า นี่อั่นหนูนุ่งเสื้อเพิ่นนี่ตาบุญธรรมสิมาหาหนูได้แม่นี่เพิ่นว่า
ว่า เว้าว่าท่านขาดคำมาเลยบ่
มา อาบน้ำมาก็ใส่ให้แล้วนี่ไง
ครับ
ก็ออกมา
พอวอเลยบ่
ก็มาพ้อพอดีว่า
ตอนใส่เสื้อเพิ่นว่าอั่นใส่เสื้อตัวนี้ตาบุญธรรมสิมาหาโลดบ่ลูก
แม่นครับ
มาทุกเทื่ออยู่บ่มาทุกเทื่อบ่ใส่เสื้อสีนี่
บักหลาคือรู้
ครับ บอกตาเลย
ครับ
นั่นน่ะ
เสื้อตัวนี้สวเสื้อให้โชคบ่
ครับผม
งวดที่ผ่านมาถูกบ่แม่
งวดว่างหันนี่บ่
จ้ะ
งวดว่างหันนั่นถูกยี่สิบบาท
โอ้
เพิ่นบอกเก้าศูนย์
เพิ่นบอก90
เฮ็ดจั่งใดคือว่าบอกเก้าศูนย์บัดนี้
เก้าศูนย์ อันพาไปเสียค่าไฟเห็นบ่พาไปเสียค่าไฟบันมิก
จ้า ค่ะ
ไปเสียค่าไฟมิก อันแต่บันมิกน่ะถามอันผู้เพิ่นเช็กไฟเพิ่นเพิ่นได้ถามว่า
ว่าจั่งใดจ้ะ
หวยออกตัวใดไปซิมใส่หูเพิ่นเก้าศูนย์เพิ่นว่า
โอ
เว้าแรงๆ
บ่
้
ดังๆกันแหม
จ้ะ
บอกตาบุญธรรมพันหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าก็บอกเขาเจ้าอยู่
อื ม
ครับ โอ้หนึ่งเก้าก็บ่ลืม
หนึ่งเก้าก็บ่ลืม
โอ้โต
หากบ่ว่าเกตหา
ครับ
ยายว่าซื้อแต่เกตหาเนาะเบิดสองร้อยสามร้อย
ครับ
เจ็ดห้า
เออวันนี้ก็ได้ลองใหม่ยี่สิบบาท อันเก้าศูนย์
ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดเด้อเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นห้าเจ็ด
งูมาพันขาเพิ่นเด้
ห้าเจ็ดเจ็ด
งูพันขาอัน
แล้วก็หนึ่งเก้า
ครับ
งูพันขาอันก็บ่เข้าเนาะงวด
ค่ะ
บ่เข้าบ่ได้แต่เจ้าของเมื่อย
แม่น อืม
อันอันมามาฟันขาแล้วเจ้าของตกใจแล้วมาเมื่อยว่าซั่น
แต่พันตีหาเจ็ดเนาะครับเนาะน้องคุณตั้งมาเขียนให้ห้าเจ็ดเจ็ด
เนาะแม่น อันนี้อั่นเพิ่นไปบอกไทบ้านมิกว่า
อืม
เก้าศูนย์เลาก็ว่าเลาก็เลยซื้อไว้อยู่
ครับ
ซื้อลองเบิ่งกันน่าหลานบอกเพิ่นว่าข้อยก็มาซื้อไปยี่สิบบาท
ก็โชคดีกับเพิ่นอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นก็ว่าก็ว่าเจ้าของว่าสิบ่ซื้อนะ
ได้ยี่สิบบาทก็
ครับ
ก็ได้อั่นมาซื้อถูกยี่สิบบาท
ยังไข่ตัว จ้า โอ้
จะบอกเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าเพิ่นว่า
บอกเจ๊ตังให้มันถือแน่เป็นหยังลูก
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เพิ่นว่าบอกไว้
จ้า
แม่นอยู่บ่ครับ น้องคุณตังว่าจังไหนบอกกับตาคำเมกอะ
เสียดาย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
เสียดายยังว่ามาหาอั่นเบอร์ตาบุญธรรมเพิ่นว่าบ่ต้องบ่ต้องเพิ่นว่า
คือว่าแล้ว
บ่ให้กดเลย
เอา
บ่ให้กดว่าสิกดโทรให้
ไม่
อ๋อเจ้าคือบ่โทรหาละบาดนี้คน
ว่าสิโทรหาเพิ่นเพิ่นเพิ่นอั่น
FC ด่าแล้วบาด
เพิ่นเล่นอั่นโทรศัพท์นั่นแหม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องหนูสิเล่นหนูสิเบิ่งอับๆเพิ่นว่า
เอา บ่คิดฮอดตาบุญธรรมไปเนาะโตมันถือกกันเนาะ
FC ให้แล้วแบบนี้ โอ้ยยามเลขออกบ่บอกเนาะ
บอกคิวเนาะบัดเออยามคิวบัดบ่บอกเพิ่นเพิ่นสิร้ายเดะนี่เพิ่นสิด่าหนูเดะนี่
อืม เฮ็ดจะได้นี่ถือให้แล้วน้องคุณตัง FC ให้เจตังแล้วบาดนี้ยามเลข เอาให้ตัวหนึ่งบัดออกผัดว่าถือว่าว่าพี่น้องอย่าว่าเด้อพี่น้องแต่ก็บ่เนาะ
อืม
ร้อนแม่อยู่
เพิ่นก็ ก็บ่รู้คือกันเนาะเราก็ว่าออกไปว่ามันจักสิถูกบ่ถูกจั่งซี้แหม
จ้าแม่
น้องคุณตังบอกคุณว่าจะได้เกาะมื้อนั้นน่ะมื้อไปจ่ายค่าไฟน่ะ
อัน ไปแม่บอกอั่นไปหายายซิมหนูว่าจั่งใด
หนึ่งเก้า.
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
กับหยังบัดเนี่ย
เก้าศูนย์ว่าติ <laughs> เว้าดัง
บ่โอ
เว้าดังๆเว้าแรงๆใส่หูเลาเลย
้ บอกมือนั่นเลยบ่
บอกมื้อเลขออกเลยว่าสี่โมงนี่ล่ะไป
ครับ
สามประมาณกินข้าวแล้วเอางัวออกลามอิหยังเรียบร้อย
อืม สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าไปบอกเลาอยู่ขี่รถอั่นไฟฟ้าไป
โอ้ยเฮาก็มาบ่ทันละเนาะพี่น้อง
เออก็เลยว่าอั่น
แต่ยายโทรบอกก็อาจจะได้ไลฟ์สดบอก FC
เออมาฮอดว่าสิโทรบอกบัดนี้เพิ่นว่าบ่ต้องบ่ต้อง
เอา
บ่ต้องโทรเพิ่นว่า
คือว่าแนวนั้นลูก
บ่ต้องโทรดอก
เพิ่นเล่นโทรศัพท์บ่
เขาสิ
หนูเล่นโทรศัพท์หนูสิเบิ่งอันอันอับอับเพิ่นว่าหนูสิเบิ่งเป็ดอับกาบ
อืม มันก็ FC เขาผัดรอคอยอยู่เทื่อได้
ก็ได้บัด เออ
ค่าขนมขนมข้าวต้มเนาะลูกก็ได้ฮะ
จั่งว่าโอ๊ยอั่น
เขาอยากกินขนมเฮ็ดจะได้ละบาดนี้
บัดเลขออกเก้าศูนย์แล้วบู๊ยยายนั่นโทรมาว่า
อืม
มาเอาขนมเด้อเพิ่นว่า
บ่เราถือหลายปานใดคะแม่
เลาก็ถูกหลายบ่หลายเลาก็ให้จั่งซี้แหม
อืม
เลาอั่นแม่นแม่นบ่ถูกเลาก็ให้นะ
แสดงว่าเราได้ประจำน้ำน้องคุณตัง
เลาอั่นเลาได้นำประจำตั้งแต่ อั่นเก้าเก้าศูนย์พู้น สามตัวเลาได้เก้าหมื่นเนาะ
ครับอืมเพิ่นเป็นคนมีโชคอีหลี
จ้ะ โอ้ได้เก้าหมื่นเลยเหรอ
เก้าเก้าศูนย์นั่นเลาถูกเก้าหมื่น
เนาะครับ
แสดงว่าเราสิจอบถามน้องตลอดก่อนเลขออกทุกครั้งหรือเปล่า
ไปเสียค่าไฟทุกเดือนเลยทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดจั่งซี้ไปหาเลา
ค่ะ ค่ะ
เลาก็ได้
อยู่อยู่ไสครับบ้านเพิ่นอยู่ไส
บ้านเพิ่นอยู่ อั่น นี่แหมหม้องรูดของแหม อั่น อันน้อยน้อยหลังน้อยน้อยอยู่ทางซอยมันสิมี
บ้านคำเม็กบ้านอันนี้
อ๋ออันที่ว่า
บ้านมิกนี่แหม
ธงฟ้านี่แม่นบ่แม่
อ๋อ
แม่น
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อืม
นั่นล่ะ
จ้า
ไปหาเพิ่น เพิ่นเพิ่นก็ได้นำ
หาสิไปแว่เล่าวแล้วบาดนี้เฮาเนาะจ้า
ยายพาแม่
ไปแวะแล้วโป้หมาน
ถ้าถึงน้ำคุณตังนี่สูงสุดนี่คือเก้าหมื่นแม่นบ่แม่
น้องตัง
แม่น
อืมโอ้ก็บ่อึดขนมกินแล้วสนะอยู่ร้านขายของถูกตลอด
ลูกหลาย เพิ่นว่า อั่น อยากไปอยู่นำยายซิมเดะเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
นี่
ผู้เพิ่นถูกนำตลอดบ่
อยากไปอยู่นำยายซิมสิไปเรียนหนังสืออยู่บ้านมิกเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ๊ย สิไปอยู่
บ่ครับ
เพิ่นว่า อั่น อั่น ถังไอติมก็มีนะ แนวเพิ่นอยากกินไอศกรีม
เขาขายของเนาะ
แนวเพิ่นมักบ่ครับ
แนวเพิ่นมักไอศกรีม
ไปเพิ่นก็เอาขนมให้
อยากหยังเอาเลยเพิ่นบอกอยากกินหยังเอาเลยแต่ว่าหากบ่เป็นคนงกนั่นแหม
อยากหยังหยิบเอาเลย ก็หยิบซ้ำกิน
เอาอันเดียวพอกินคันว่าอิ่มแล้วก็เซาไป
เพิ่นบ่โลภมาก
เพิ่นบ่เป็นคนโลภมากจั่งซี้นะ
โอ้ยโลภอยู่แล้วอยากได้สองโตสามโตไหมลูก ให้แต่ยายอีหยังก็ยายซิมบ่ค่ะ
ยายซิม
ให้แต่ยายซิมเถอะบ่เลขนั่น
บอกเลาเก้าศูนย์น่ะว่าไปอั่น
เจ๊ตังมาหลายเทื่อละเด้อลูก
บอกดังดัง
เพิ่นบอกสองโตบ่ครับ
บ่
บอกสองตัวเท่านั้น
หนึ่งเก้านี่บ่ลืม
อ๋อ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์บัดสิเซาหั้น
หนึ่งเก้านี่เว้ามาสามงวดแล้วเด้ แต่ว่างวดก่อนน่ะมันออกไอ้ลาวเนาะแต่พุ่นเนาะ
สามงวดแล้ว นี่มาออกลาวนี่มื้อ มื้อวันใดวัน วันพุธว่างหั้นก็ออกสิบ
อืม
สิบเก้าหนึ่งเก้านั่นล่ะ
แม่นจ้ะ
เออ
จ้ะ
กับห้าเก้าเขาเจ้า อั่น ว่า โอ๊ย ออกเลขน้องขุนตังอีกแล้ว
ค่ะ
เจ้านี่โทรมา
คุณตังครับ
ฝันน่ะบ่
อย่าให้แต่ใจซิมหลายเลขนั่นบัดเจตังมากก็อย่าคิดตัวหลาย
วันนี้แหล้วเพิ่นสิให้ตาบ้านนี่
นั่นเอาให้ตาว่านนี่นี่ตาว่านหิวน้ำห้อนนี่ลูก
ฮะ จะได้ก็
แม่นบ่
เอาบอกตาว่านด้วยลูก
บ่
อ๋อเฮ้แน่
ตาหิวน้ำห้อนๆเนี่ยให้ตา
ถามนี่นะตาเว้าน้ำนี่หันมาหาตาเนี่ยนี่
พี่เด้พี่เด้ตา
โอ้บ่ฮู้จักกันเนาะมาเที่ยวนี้
อาตาตาถาม ตาถามเอาเลขได้ตัวใด
รู้จักตาปะ
ให้หยังบัดนี้
บอกไหมบอก
ถามเพิ่นก็ดู
ให้หยังให้เลขใด
ท่านเดียวท่านเดียว
ฮะ
มาถามเพิ่นดูมาถามเพิ่
ท่านเดียว
ฝันนะบ่ครับ
น
คุณตัง
หนูฝัน
ฝันแล้วหึ
ฝันหือ
ฝัน
เอาตัวใดเนาะบาดนี้เนาะ
ฝันแล้วติ
โอ้พ่อใหญ่เพิ่น
สินางจังซี่ว่าซั่น
ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณตัวนี้นางจังซี
น้องคุณตั่งครับ บอกแม่แม่ FC เนี่ยลูก บอกแม่แม่ย่ายย่าย FC เนี่ย
อาสิเขียนตัวใดเนาะคุณตังเนาะ
อัน น้องคุณตังสิให้เลขกันแม่แม่ FC เพิ่นตะไดลูก
ฝันว่าจังไดน้องคุณตันฝันว่าจังไดครับ
ฝัน โอ้ฝันบ่ว่าหัน
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว
เพิ่นว่าฝัน
โอ้บักลาฝันติฝันว่าจะได้ละบาดนี้เพิ่นให้ตัวใดละบาดนี้
แม่นบ่บักหลาฝันบ่ลูก
บ่แม่น
เอ้าบ่แม่นจังไดตอนแรกบักหลาคือว่าฝัน บักหลาบักหลาสิบอกเลข FC บ่เดี๋ยวจะเพิ่มไปเดี๋ยวคุณยายมาลูกมันสิตกยายไปเอาสมุดมาให้บักหลาลูกแดงดีใจแล้ววันนี้
อย่าไปเขียนใส่มือ
อืม
เขียนสิ
มาต้องขี้อื้อ
หืมมาจังไดล่ะบัดนี้
อืมใส่มาจังไดลูก
เดี๋ยวนี้อย่ามาต้องขี้
โอ้ไปจังท่าน
มาจังไดเนาะโอ้เขียนมาจังซี่ยับมาจังซี่ก็น่าสนะ
พ่อพ่อพ่อเขียนจังซั่นก็ได้
โอ
เอาเขียนให้ม่เขียนอีก เขียน
โอ
เขียนที่เก็ด
้ เอาฮู้จัก
เขียนได้เจ็ดโอ้
ฮู้จักฮอดเลขเจ็ดเด้อบัดนี้พี่น้อง
โอ้
แม่นบ่
ยแม่นจ้ะ
พระเจ้าเขียนงามอยู่บ่
เขียนเลขเจ็ดว่าสั่นโอ้ยคือเก่งอะ
โรงเรียนบ่ไปจักเทื่อ
เออ
โอ้น้องมานั่งเขาโรงเรียนเนาะ
บ่จักคือฮู้จักเลขฮะ
จักบ่รู้
อ่ะเขียนอีกเลขตัวหนึงลูก ตัวใดเนาะอยากเห็นเด้
ศูนย์
หือ
โอ้
เจ็ดศูนย์พี่น้องเอ้ย
บักยางแห้งเลยบางหนึ่ง
ฮู้จักฮอดเจ็ดฮู้จักฮอดศูนย์ป๊าด
ขีดเส้นใต้พร้อม
ไม่ยังละวันนี้คือหลายเส้นแถวบัดนี้พี่น้อง
วงไว้ วงไว้เด้อบัดนี้
วงไว้พร้อม อื ม
คุณลายเส้นอีกต่างหาก
น้องขุนตังว่าสั่นใส่ลูกหันมาให้แม่ FC บ้างไหมลูก มี
เย่
มี
เย่พี่โมมี่ใบบุญ
โอ้
แม่พี่ว่ามีไปพุ่นนั่นเนี่ย
แม่ FC บ่มี
โอ้
ตา
หมายความ
นี่นี่
บุญธรรม
ว่าจังได
เพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นอยู่ในนี่ลูก
เพิ่นเบิ่งในกล้อง
เพิ่นอยู่อยู่เพิ่นเบิ่งอยู่ลูก แม่ FC ได้โชคน้ำบักลาก็สิเอาเงินมาให้บักลาไปซื้อไอศครีมน้ำยายยายอีหยังก่อ
แม่
ยายซิม
ยาย
FC
ค่ะ
ซิม
แม่ FC บ่มาจักเทื่อ
ใส่หันมาบัดนี้ลูกอุ้ย
ตัวใดลูก
มีตัวใดแน่ล่ะลูก
ตัวไหนครับ
บักลาเขียนตัวใดน่ะลูก เขียนเลขใดแน่ลูก วงกลมพร้อมพี่น้อง
เอ้าหยิบไป
จะได้นอบานในขีดเส้น
เพิ่นสิวงกลมเพิ่นวงกลมเพิ่นสิ
เขียนแล้วบ่เนี่ยไว้มาบ่ทันแน่เนี่ย
ตัวใดลูก
เอาโชว์ให้เบิ่งแหน่
โอ้
วงกลมให้พร้อม นาน
แล้วแล้วบ่
เอาหันมาบัดนี้ลูกคันแล้วแล้ว
จับหันมาสะก่อนให้ FC เบิ่ง
ปา
เอ
เจ็ดศูนย์
ด
อปาดแน่นอนแถบบ้านนี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นมาลูก เลขหยังบักละ
ฝ่าวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาพี่อ่ะนิ่ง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 
อ่า แต่วันตอนน้องเขียนน้องบอกเนาะเลขเจ็ดแล้วก็ศูนย์เนาะแม่
มันอยู่ไกล
เออ
เนาะ
แม่น
อ่ะนิ่งนิ่งลูกนิ่งนิ่ง
เก่งพอเนาะ
ถูกไม่ถูก
ไม่ธรรมดาตัวนี้
จุก
อืม
ถูก
เออถูกอีกแล้ว.